แรกๆอ่ะน้องก็ไม่ได้สนใจเรื่องดนตรีนะครับ ก็แบบเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าเออชอบดนตรี แต่ว่าก็อยากให้เขาแบบ มี สิ่งที่แบบติดตัวไปในอนาคต
ซึ่งคุณแม่ก็มองว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีของเด็กที่จะได้แสดงความสามารถแล้วก็แสดงฝีมือออกมาค่ะ
คือเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเล็กๆ แต่ว่าพอมาที่นี่คืออยากให้ให้ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องว่าที่เรียนมาเนี่ยมันถูกไหม
เรียนที่นี่ประมาณสองปีครับผมประมาณสองปีก็ เขาชอบมากครับแล้วก็คุณครูนี่คือใจดีแล้วก็ คือเอาใจใส่เก็บรายละเอียดให้น้องแล้วก็น้องเขาบอกรู้สึกแบบ เขาชอบเขาชอบครับชอบในการในการที่จะมาตอนเรียนน้องเขาก็เอ่อถ้าเกี่ยวกับ ทางทางด้านพัฒนาการอื่นก็คืออาจจะไม่ค่อยมีสมาธิ พอเรียนแล้วก็มีเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นก็อาจจะไปใช้ในการเรียนได้
โรงเรียนครูเชียร์สอนดีมากครับลูกชายได้ได้สอบได้สวนกุหลาบด้วยครับ
แล้วเป็นไงชอบการเรียนที่นี่เพราะอะไร
เพราะว่า มันสนุกครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าน้องนะคะกล้าแสดงออกแล้วก็มีทักษะในการร้องเพลงก็คือดีขึ้นนะคะอย่างน้อยนะคะน้องก็ได้คือได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะก็น้องก็มีความสุขก็รู้สึกดีอะค่ะ
การสอนเนี่ยเอาเด็กเป็นจุดศูนย์กลาง ก็คือดูว่าเด็กของเด็กที่สอนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็พยายามที่จะปรับจูนเข้าหาเด็กจะไม่ได้แบบว่าเอาหลักสูตรของโรงเรียนเป็นตัวตั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่จะดูว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับเด็กคนไหนต่างๆกันไปอย่างของอาลูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของอลินก็จะเป็นการสอนอีกแบบหนึ่งก็ค่อนข้างประทับใจมากตรงนี้
จริงๆแล้วคุณแม่ก็ไปเรียนหลายที่นะแต่ว่า แต่ละที่ก็คือจะไม่เหมือนกันแต่ว่าที่ประทับใจครูเชียร์คือแบบครูเชียร์แบบเอาน้องอยู่อะค่ะคือเหมือนว่าเข้าใจเข้าใจเด็กอะ ปกติถ้าไปเรียนที่อื่นก็จะใส่แต่แบบว่าเฮ้ยต้องทำต้องทำต้องทำแต่ว่าครูเชียร์จะเป็นแบบสอนเหมือนเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เลยจะประทับใจครูเชียร์ตรงนี้ค่ะ
ทางคุณครูและก็ทางโรงเรียนมีความสามารถนะครับสอนให้กล้าแสดงออกกล้าเล่นกล้าทำครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากเลยครับคุณครูครับดีขึ้นเยอะเลยครับ โอ้สนุกครับบรรบรรยากาศสนุกครับ อ่าผู้ชมเยอะ อ่านักเรียนมีความสามารถโชว์ความสามารถกันได้เต็มที่เลยครับ
แม่ดีใจที่มาเรียนโรงเรียนกับครูเชียร์ค่ะ
ครับ
ตอนแรกแม่ก็ไม่คิดนะคะว่าน้องจะตีกลองได้ คือแม่หามาหลายที่แล้วค่ะ
อืม
หามาสองสามสี่ที่ทั้งหมดค่ะ
ครับ
เรียนมาหมดไปเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วมีวันหนึ่งแม่ก็มาเจอ search เจอเฟซครูเชียร์ค่ะว่าสมุทรปราการเออใกล้บ้านดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาน้องลองทักแชทครูเชียร์ดูว่ารับเด็กดาวน์ซินโดรมไหมอย่างเงี้ยค่ะครูเชียร์บอกว่ารับครับแม่ก็ดีใจค่ะดีใจอ่ะลองน้องน้องมา test ดูค่ะครูเชียร์บอกว่าลอง test ดูนะ test test ฟรีอย่างเงี้ยค่ะพอเจอครูเชียร์ครั้งแรกคอร์สแรก ไปเลยค่ะไปโล่เลยไปพัฒนาการแบบดีมากค่ะแม่ก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วค่ะ
สวัสดีครับด้วยสวย สวัสดีครับ